สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาพละศึกษา การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ เราจะมาเรียนเรื่องทักษะการเดินนะครับ ครับ เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอนของวิชาพละได้เลยนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกครั้งเพื่อป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับผมทำให้เราเล่นกีฬาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะมายืดกล้ามเนื้อ จากส่วนที่อยู่ข้างบนลงมาหาข้างล่างนะครับผมเราจะมายืดศีรษะก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นับหนึ่งยืดแขนนะครับ ต่อไปเป็นแขน หมุนไหล่สักหน่อยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอนะครับ
การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การกระโดด จะทำให้เด็กๆมีความพร้อมทางด้านร่างกาย ซึ่งสามารถพัฒนาไปใช้ในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
เด็กๆ จะต้องรู้จักพื้นฐานการเดินที่ถูกต้อง จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เย้
เริ่มจากยืนลำตัวตรง สายตามองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาออกไป วางส้นเท้าและฝ่าเท้าด้านข้างลงก่อน แล้วจึงวางปลายเท้าตาม โดยให้ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้าค่ะ ในขณะที่เดินจะต้องแกว่งแขนเล็กน้อยด้วยนะคะ โดยก้าวขาขวา แกว่งแขนซ้าย และก้าวขาซ้ายแกว่งแขนขวานะคะ
การฝึกเดินให้ใช้เทปกาวขนาด สอง นิ้ว ติดลงไปบนพื้น ยาวประมาณ ห้า เมตรเพื่อช่วยในการฝึกนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มฝึกเดินไปข้างหน้ากันเลยดีกว่านะคะ
เดินไปข้างหน้า ต่อส้นเท้าบนเส้น วางเท้าซ้ายทับลงบนเส้น แล้วก้าวเท้าขวาไปต่อกับปลายเท้าซ้าย โดยปลายเท้าจะต้องชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ เดินสลับเท้าไปแบบนี้เรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ เดินไปข้างหน้า เท้าขนานกับเส้นตรง เดินคร่อมเส้น ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า และพยายามอย่าให้เหยียบเส้นนะคะ เดินไปข้างหน้า ไขว้ขาข้ามเส้น เดินโดยก้าวเท้าขวาข้ามเส้นไปฝั่งซ้าย จากนั้นก้าวเท้าซ้ายข้ามเส้นมาทางขวา โดยให้เท้าขนานกับเส้นแบบนี้ค่ะ
อ่าครับผมเมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนบอกวิธีการเดินที่ถูกต้อง การเดินที่ถูกต้องนั้นจะต้องปฏิบัติอย่างไรในคลิปวิดีโอจะมีการอธิบายวิธีการเดินอยู่นะครับ ให้นักเรียนไปดูแล้วเอามาตอบ เขียนใส่ลงในกระดาษแล้วถ่ายภาพวิดีโอถ่ายภาพส่งครูนะครับ ผ่านช่องทางไลน์นะครับผม พอนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งมาช่องทางไลน์ เดี๋ยวเราจะมาพบกับการเรียนการสอนรูปแบบการเรียนออนไลน์ในคลิปวิดีโอที่สองครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนครับ